สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเที่ยงวันจันทร์นะ วันนี้เรามากินข้าว เอ้ยไม่ใช่ข้าวสิ ซาลาเปาวราภรณ์นะทุกคนจะให้ดู พี่เจี๊ยบทักทายกล้องหน่อยสิวันนี้สวยเป็นพิเศษ อุ้ยสวยไหมทุกคนพี่เจี๊ยบ นี่บรรยากาศร้าน พี่เจี๊ยบสั่งอะไรเอ่ยโอ้โหพี่เจี๊ยบจะกินหมดเหรอซาลาเปาอ่ะหนึ่งสองสามห้าลูกขนมจีบ กินให้หมดนะพี่เจี๊ยบ อุ้ยหอมมาก เรานะทุกคน สั่งกินนี่เป็นบะจ่าง บะจ่างหนึ่งลูก ทั้งๆที่กินข้าวเที่ยงมาแล้วนะ ด้วยความที่อยากกิน แล้วนี่กลับบ้าน กลับบ้านอีกสามลูก น้ำดื่ม อัญชันแมงลัก
ไม่กล้ากินของมันเลย
มาทุกคนกินซาลาเปาวราภรณ์
ไม่สบายท้อง
ซาลาเปาวราภรณ์มันจะอยู่ในปั๊มปตทตรงถนนนวลจันทร์นะทุกคน นี่หน้าบรรยากาศน่านั่งมากเลย มา กินซาลาเปา กินซาลาเปาแทนข้าวเที่ยงกัน อืม บ๊ะจ่างอร่อย อืม อร่อย มากซาลาเปาวราภรณ์ อืมคำสุดท้าย หมด พี่เจี๊ยบก็หมด หมด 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 อร่อยมากซาลาเปาวราภรณ์ บ๊ายบายทุกคน จุ๊บจุ๊บ